รุ่งเอ้ย มาพี้เด้อ รีมันก็ เบิ่งเพิ่น สบายดีป้าลุง นี่ก็พ้อกับช่องเอื้อยลัดดาน้องรุ่งเนาะ เปิดภาพเห็นน้องรุ่งอารมณ์ดีเนาะป้าลุงเอ้ย บ่จักหลับบ่จักนอน เบิ่งเพิ่นฮ้องเมื่อกี้หั้นป้าลุงเอ้ย รุ่งเอ้ย ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงเอ้ย ช่องเอื้อยลัดดาน้องรุ่งหน่อย เฮาลี้เพิ่นอยู่ในสาด เลิกเลิก เฮ้ย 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 เพื่อนๆก็สิสุกหกหน่อยหนึ่งเนาะป้าลุงเอ้ย ว่าน้องรุ่งเพิ่นสะเพิ่นสายมาเด้อ ห้ามไปเลย เฮ้ เบิ่งเพิ่นฮ้องป้าลุง เพิ่นมาฮู้ว่าเฮาถ่ายคลิป เฮ้ ไปทางใดดิเฮ้อ มาแม่เฮ้อ มาเด้อลูกเอ้ย ไปเล่นใส่พัดลมเมื่อกี้หั้นป้าลุงเอ้ย ดีแต่เฮาออกมาทัน สั่นเลยมือขาด ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งนี่ เอ้ย ดื้อนะที่หนึ่ง คือเมื่อกี้หั้นแหละเนาะป้าลุงเอ้ย ไปแล่นใส่พัดลม ฮ้าย ลูกเอ้ย บ่จักหลับจักนอน เวลาเพิ่นนอนนี่ เพิ่นบ่ได้อยากนอนได้ นอนยากป้าลุงเอ้ย คู่มื้อนี้นะ โอ้ย น้ำลาย ถ่ายเฮาน้องรุ่งนี่เนาะป้าลุงเอ้ย น้องรุ่งอารมณ์ดีเป็นมื้อนี้ เบิ่งไปลี้มันกันเบิ่ง เพิ่นฮ้อง <laughs> จ๊ะ กิ๊ก จ๊ะ กิ๊ก จ๊ะ <laughs> กิ๊ก จ๊ะ นี่ ลูก เพิ่นบ่เห็นเฮาป้าลุง เฮามาลี้เพิ่น ลูก เพิ่นหา ลูกเอ้ย ลูก จ๊ะเอ๋ หน้าหน่อยนี่ บรรยากาศทางหน้าเฮือนเนาะป้าลุงเอ้ย ท้องฟ้างามแห่งดีสดใส โห ก้อนเมฆ แดดฮ้อนเนาะป้าลุงเอ้ย อีกบ่เฮิงเฮาก็เข้าโรงเรียนแล้วเนาะนี่ ประมาณวันพฤหัสนี่เนาะป้าลุงเอ้ย วันอาทิตย์สิมานี่เนาะป้าลุง หัสสิมานี่เนาะ เฮาก็ได้เข้าโรงเรียนแล้ว เฮ้ย วันศุกร์เนาะป้าลุงเอ้ย เว้าผิดเนาะ ขอประทานโทษ เบิ่งน้องรุ่งเพิ่นมาจองให้อยู่ <laughs> แดงไงไงไง แดงไงไงไง แบ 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 อารมณ์ดีแท้ๆ เอาเพิ่นนอนเพิ่นฮ้าย ฮ้ายนี่ ฮ้ายบ่ได้ว่าป้าลุงเอ้ย น้องรุ่งฮ้ายนี่ ฮ้ายเพิ่นบ่อยากนอนนี่ ลุง ลุง กดไลค์กดแชร์ให้น้องรุ่งนี่เนาะป้าลุงเอ้ย แชร์แน่เนาะ น้องรุ่งอารมณ์ดี มื้อนี้เฮาก็ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเป็นมื้อแรกเลยเนาะป้าลุงเอ้ย น้องรุ่งเพิ่นฮ้องไปซี้นะ หากเพิ่นฮ้องคู่มื้อเนาะ ฮ้องไปซี้นะ เฮาบ่มี เฮาบ่ได้ถ่ายเนาะป้าลุงเอ้ย เบิ่ง มันสิไปไส เปิดประตูออกไปเองนี่ก็ได้เด้ป้าลุงเอ้ย เพราะประตูบ่ได้ล็อกได้นี่นะ
โอ้ย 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 มันตาทางไหนเด้ โอ้ย ไม่พอเล่นนั่นเลย
อย่าให้
ไม่พอเล่นนั่นเลย
เถียงได้ คันไปดึงว่าวในนี่มันเถียงได้
สบายดีพี่น้อง
มันฮ้าย
สบายดี สวัสดี
ฮ้ายแล้วก็เถียงอีกได้ พอลอน
มา มาแพงหน่อย มา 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 พอแพงหน่อย มาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ มาเร็ว เออ หัว หัว มา มา พอแพงหน่อย มา มาเร็วๆ เร็วๆ มา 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 มา
พูด
มา แพงกัน แพงกัน ฮะ เออ ได้ หลักสิเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย แน่นอนเอื้อยลัดเข้าโรงเรียนนี่ น้องรุ่งก็เหงาแหละเนาะ น้องรุ่งก็บ่มีหมู่เล่นนำแหละ บาดนี้เอื้อยลัดไปเข้าโรงเรียน สิ้นเดือนเอื้อยลัดไปเข้าโรงเรียนปาแล้วเด้ บางครั้งก็สิไปนำเอื้อยลัดบ่
ไง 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 ไง
วันที่ 1 เอื้อยลัดไปเข้าโรงเรียนแล้วได้ วันที่
บางครั้งมันก็ไปส่งแล้วแหละ แนวมันบ่ได้แบ่ง มันสิมา
วันที่ 1 กันยานี่ บางครั้ง เอ้ย เอื้อยลัดไปเข้าโรงเรียนปาบางครั้งไปได้
ไปส่งมา บอกลงไปส่งเฮา
บาดนี้เจ้าก็เหงาแล้ว บ่มีแต่ว่าอีกจะหน่อยคือเก่าแล้ว บ่มีผู้เล่นนำเนาะ หรือสิเล่นกับพ่อบ่ เอ้อ เล่นกับแม่ไล่เนาะลูกเนาะ เล่นกับแม่ไล่ กะทาเอื้อยลัดมาแต่โรงเรียนบ่ได้จังเล่นกับแม่ไล่ เฮ้ย คือบ่หลับบ่นอนแท้เด้
บ่ได้อยากหลับอยากนอนในบ้านลุงเอ้ย คู่มื้อนี้
คือบ่นอนแท้เด้
เมื่อหานอนเทื่อหนึ่ง
อ่ะ เป็นหยังจังบ่นอนเนาะบ่
เพิ่นห่วงหลิ้นมากกว่านอน
ห่วงเล่น บ่ บ่ห้ามห่วงเล่นนะ เอา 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 ไปซะ
เฮ้ เรื่องเอ้ย เฮ้ ถ้าเพิ่นฮ้ายนี่เพิ่นเถียงโลดได้ วันเช้านี่ฮ้ายเฮา
เอา ไป ไป
เลิกเลิก เลิกเลย
สิ้นเดือนวันที่1เอื้อยเพิ่นก็ไปเข้าโรงเรียนแล้ว <coughs> ที่ย้ายมาเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ซื้อหยังดอกเครื่องโรงเครื่องเรียนก็ดี เสื้อผ้าหน้าแพรก็ยังบ่ทันได้ได้พี่ซังดอก <coughs> นี่ สิมาเรียนอยู่ม.1อยู่บ้านดงมะแงวพี่น้อง ฮะ
ลูกเอ้ย
เอา ออกกำลังขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่
ออกกำลังขาเอาหัวไปวัดเสลี่ยมเสาซะเด้อ
แม่ เอ๊ะ
อันบลูทูธได้อันหอยตอนเล่นอยู่ในรถเข็นกันนะกัน เครื่องเล่นบลูทูธ <laughs> พูดนะ เสียงนะบ่ได้ว่าเสียงเกินคนพี่น้อง ดูเขามีความสุขนะเวลาเขาอยู่กับพี่สาวเขา เขาได้เล่นกันไงครับ
เย้
เขาได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน <laughs> บางครั้งมีความสุขบ่ลูกบ่อยู่กับเวลาบ่ เฮ้ม่วนบ่ ว่าเป็นยีคิ้วอีก
พี่
บ่ลูก ลูกเอ้ยหันมาพี่ดูบางครั้งมีความสุขบ่อยู่กับเวลาบ่ม่วนบ่ บ่ บางครั้งม่วนบ่อยู่กับเวลามีความสุขบ่
3-4 มื้อเอื้อยลัดก็บ่อยู่แล้ว
บ่ลูก ฮะ
3-4 มื้อเอื้อยลัดก็ไปเรียน แม่นบ่4 3-4 มื้อ
ใส่ถุงอองไว้นำเด้อน้องลูกนี่
ใส่เป้
ใส่เป้ไปโรงเรียน
เป้ข้างหลังกับเป้อะเนาะ
เอานมมายังส่งไปให้กินพร้อมอีก เวลาหิวมากอะเอานมให้กินใส่แพมเพิร์สไป
สิเป็นข่าว
โอ้โจโจ
ไปเผาเอื้อหลัดแล้วไปเอื้อหลัดเอื้อหลัดบอกมีหมูค่ะ
หัวโดนประตูเด้อ
ไปเป็นหมูเอื้อหลัดเด้อเด้อครับลูกเด้อ ไปเป็นหมูเอื้อหลัดเด้อ
ฮะ เป็นยัง
ไอ้
อียังมาครับ ไปต่อบ่ได้
โอ้ นะ อาหารนี่แล้วของฉัน
เจ็บหำบ่ <laughs> โอ้ยอยากนอนอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วฮะเด้อยากนอนแล้ว นี่แหละคืออาการอยากนอนพี่น้องเอ้ย
อยากนอนยังอยาก
ขัดหูขัดตาเพิ่นสิหูสิตาเพิ่น อยากนอนแล้วจะสิเก่งนะเปิดห้องประตูใหญ่นะโอ้ยฮ้อนเด้ อยากนอนแล้วไปนอนรถเอาไปคืนอู่บน กอบนอนบัดนี้อืออืออือ อืออืออือ อืออืออือ
โอ้ย
อือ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 
มาพี่รัน
อือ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 
อ่ะไว้ละรัน
อืมอืมอืมอืออืออือ
โอ้ย
หัวควร
เฮ้ เฮ้
อยากนอนอย่างนี้อยาก รีบ อยากว่าแต่เพิ่นให้นั่นแหละ
ม่วนบ่บทเพลงกล่อมนอน หืม กระตาจากนอนไว้แท้บ่ลูกบ่ สูตรใหม่
ลักลี่น้องมาอีกเอ้ย
สูตรใหม่แล้วพี่น้องไอ้กล่อมนอนนอนอู่ก็ยังนอนยังมานอนแล้วนี่
โอ้ย
มันก็แค้นถ่วงแค้นห้าวนอน
อำลาพาจากเราว่าลูกเอ้ยจะคนที่รับบ่รับเนาะ หัวไปเปยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยป้าลูกเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้าเอาห้ามสบายดี
บายบาย บายบาย
สบายดีป้าลุงไหม
บาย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 ป้าลุงเอ้ย
เขิน